พบและสัมผัสกับสองนางเอก น้องบลูรุ้งจรัส น้องอ้อมณัฐฐามณีครับ บทบาทการแสดงหน้าเวทีครับของสองนางเอก น้องบลูรุ้งจรัสสิทธิ์คุณปอ ทายาทของจำรูนสิทธิ์คุณปอครับ ด้านขวามือท่านผู้ชมนางเอกน้องอ้อม ณัฐฐามณีมาลัยนาค สายเลือดของพระเอกเฉลิมชัย มาลัยนาคครับ วันนี้รับบทบาทเป็นหญิงน้อย และหญิงเล็กครับ ชมผลงานการแสดงหน้าเวทีครับกับจากสองนางเอกสาว น้องบลูรุ้งจรัสและน้องอ้อมณัฐฐามณีครับ
เรา น่ารัก สองเรา เรียบร้อย
หญิง เปรียบได้ เหมือนดังเพชร ไม่ยอมเป็นเศษ ของ
ถวายพระพรด้วยเพคะพระพี่นาง
เจริญสุขค่ะจาน้อง
นะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครอบครัวอานะคะ
ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณแม่ทิพย์นะคะ ขอบคุณครอบครัวเอ็นอาร์ขอบคุณแม่ทิพย์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลออนไลน์จากแม่ดาวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่นายนะคะแล้วก็คุณป้าด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
เสียงแมวน้อยที่ไหนเนี่ย
เสด็จพี่เบคะ
นี่น้องหญิงของพี่
น้องก็เพิ่งจะโตเป็นสาวก็ปีนี้
พี่ก็ว่าอย่างนั้น
เสียงเลยยัง
เสียงเหมือนน้องแมวน้อยเพิ่งคลอดเลย
ถวายพระพรด้วยเบคะเจ้าพี่
เจริญสุขเถอะจ้ะ นี่น้องหญิงรู้หรือเปล่าพี่น่ะแอบได้ยินพวกทหารเขาพูดกัน ว่าจะมีการประลองฝีมือเกิดขึ้นวันนี้และที่สำคัญคนที่จะมาประลองฝีมือพี่ได้ยินว่ามีพี่เบิ้มด้วยนะ
มี พี่เบิ้มมาด้วยเหรอเพคะ
ใช่พี่เบิ้มน่ะจำได้หรือเปล่าพี่เบิ้มน่ะหล่อที่สุดเลยตอนเด็กน่ะพี่น่ะอยากจะรู้จังเลยว่าตอนนี้เขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
อืม
เออแล้วหญิงน้อยล่ะ หญิงน้อยอยากเจอใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
พวกเราเนี่ยเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆทั้งพี่เบิ้มพี่เบี้ยวแล้วก็พี่บอย แต่คนที่ หญิงน้อยอยากเจอเนี่ยเออ
อยากเจอใครเหรอ
ก็คงจะเป็นพี่บอยนะเพคะ เพราะว่าเล่นกับหญิงน้อยบ่อยที่สุด
<laughs> ค่อยลองอกไปที บอยน่ะเป็นเพื่อนสาวของเรานี่เดี๋ยววันนี้จะได้เจอกันแล้วถ้าอย่างนั้นนะไปขึ้นเฝ้าหาเสด็จพ่อและเพื่อชมการประลองฝีมือในครั้งนี้กันเลยดีกว่า
รีบไปกันเถอะเพคะเจ้าพี่
จ้ะ
สองหญิงขึ้นเฝ้าเบื้องยุคลบาทองค์สมเด็จราชบิดา
ไปด้วยกันนะ
พระเจ้าเสือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ โบบุตรจำรูน น้องนวลทาง มีเสียงรำพัน สันเสกคือเสี ยงจากเด็ก ธรรมดา
เสียงจากน้องอ้อมณัฐามณีลูกสาวพ่อมี ก็มา
น้องคนเล็ก
เล็กสุดในบ้านเลย กราบน้องกราบพี่ เมืองพุทธฝากนางเอกอายุทยา บ้าน
เราคน
อายุธยาทั้งคู่ครับ
เดียวกันเลย
รักไม่ขาดแคลนจากแฟนคลับ มันมากเกินนะ ขนาด ช่วยกันเอ็นดู ให้หนูโด่งดัง อย่าเพิ่งเกลียดชัง เล่นชา แม่แม่ที่นี่ใจดีอยู่แล้ว
ขอเสียงปรบมือสักครั้ง นั่นคือพลังที่มีค่า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้สองเทพบุตรสุดที่รักนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องอ้อมกราบขอบพระคุณ
ผู้บุตรจำรวน น้อง วันทา
เราก็อีกสักครั้งครับเป็นกำลังใจให้กับสองนางเอก ความน่ารักและความสดใสของน้องบลูและน้องอ้อม นั่งชมตั้งแต่ต้นรายการจนถึงท้ายรายการนะครับ ท่านจะเข้าใจกับผลงานการแสดงข้างหน้าเวทีเกียรติศักดิ์